ก็สวัสดีครับผมวันนี้ก็จะมารีวิวครับหรือมาบอกวิธีการใส่เบาะ Forza ครับผม นี่เป็นเบาะที่ผมสั่งมาจาก Shopee ครับของแจ็คครับ แจ็คอำนาจเจริญยนต์ครับ สั่งมาในราคา พันแปดร้อย ครับเป็นหัวต่ำครับ นี่ก็เป็นรถที่ไม่ได้โหลดครับโช้คหลังเดิมครับโช้คหน้าก็ไม่ได้โหลดลงครับ หัวต่ำครับขนาดพอดีครับ วิธีใส่เบาะครับ ใส่เบาะบางร้านก็จะบอกให้ตัด ตัดตรงนี้ออกครับเพราะมันจะมีไอ้ตัวนี้ที่มันค้ำอยู่ ถ้าตัดออกแล้วเราจะมี น็อต อยู่สี่จุด เป็นเบอร์สิบนะครับ ไว้ให้ยึดครับแต่ถ้าเราไม่ตัดเราก็ใส่ได้ครับแต่จะใส่ได้แค่สองประมาณนี้ครับ ที่จริง สองตัวก็ก็โอเคนะครับ ถ้าตัดก็ตัดประมาณนี้พอดีครับ ก็ประมาณนี้ครับถ้าสั่งมาใส่ได้ครับ แต่ว่ามันเวลาเปิดเบาะ เวลาเปิดเบาะ นี่ครับเด้งไวเกิน ถ้าไม่ระวังกระแทกหน้าได้เลยครับ ก็ลองไป ปรับดูครับผม ใส่ได้นะครับบางร้านอาจจะว่าใส่ไม่ได้ครับแต่ถ้าให้มันอยากให้มันมั่นคงหรือยังไงก็ ตัดก็ได้ครับ ตัดออกก็ยึดได้เป็นสี่ตัว โอเคครับ